สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง สูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง แบ่งปันนะครับ ครับก็มาดูสูตรหลักสิบบนเป็นสูตรเก่านะครับ ที่ลงให้ไปในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้เริ่มตั้งแต่งวดวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ที่ลงให้ไป เป็นสูตรเก่า แต่หลุดนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งตกใจนะครับ หลุด อาจจะเสียงดังสักหน่อยนะครับ พอดีรถอยู่หน้าบ้านนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ <laughs> มันหลุดไปนะครับ เดี๋ยวค่อยมา ดู ว่างวดที่จะถึง จะเข้าหรือเปล่านะครับ หลุดแค่1ครั้งนะครับ ทีนี้เราก็มาลองดูตามต่อนะครับว่า จะไปต่อไหม ถ้าหลุดอีกครั้งหนึ่งก็เอาทิ้งเลยนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ผมก็จะเอา หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับ หลักพันนะครับ บวกกัน2ครั้ง แล้วก็มาบวกกับ3แต้ม1แต้ม1แต้มนะครับ ผลลัพธ์ก็ได้ตัวเลขออกมานะครับ ทีนี้ผมจะไม่ย้อนนะครับ เพราะว่าสูตรนี้หลุดไปนะครับ ก็เดินมายาวเหมือนกันนะครับ เดินยาวมาเหมือนกัน แต่มาหลุด อยู่งวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2563 นะครับ ผลการออกรางวัล 9 9 9 9 แล้วก็ 7 นะครับ ข้างล่างออก 9 8 นะครับ น่าจะออกทั้งหมด ไม่ต้องให้เหลือไว้นะครับ 2 ตัวนี้ไม่ต้องให้เหลือไว้ ออก 99 หมดเลย <laughs> จะตลกมากเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเหลือไว้ทำไมเลข7เนี่ย ให้6ตัวไปเลย แล้วก็ ไอตัวท้ายนี่ก็ให้ไปเลยทั้งหมด เป็น8ตัวไปเลย <laughs> จะได้จบทีเดียว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ สูตรนี้ผมจะเอาหลักพันนะครับ หน่วย10ร้อยพัน ตาลายเลข9นะ <laughs> ตาลายเลข9หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับ9บวก9ก็เป็น18นะครับเราก็ได้18นะครับแต่เราเอาแต่เลข8นะครับ เราเอาเลข8วางไว้เลยนะครับ ไม่แน่นะ8อาจจะมาอีก <laughs> 8บวกกับ3นะครับ8บวก3ก็เป็น11นะครับ เป็น11เราเอาแต่เลข1นะครับ1 1มาบวก1แต้มนะครับ1บวก1ก็เป็น2นะครับ2มาบวกกับ1แต้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ2บวก1ก็เป็น3นะครับ ทีนี้เราก็จะเอามาจับชนกัน เดี๋ยว วันสองวันจะสรุปให้นะครับ เลขเด่นของเราคือเลข8เลข1เลข2เลข3นะครับ ตัวไหนจะมานะครับ เดี๋ยววันสรุปเดี๋ยวผมจะเอามาจับชนให้นะครับ คิดว่า ในใจผมชอบ2มากนะครับงวดนี้ ผมว่า2มานะครับ หรือจะเป็น275ประมาณนี้ กับสูตรที่ลงให้ไปในงวดที่ผ่านมานะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ หรือ572ประมาณนี้ เพราะว่าสูตรนั้นได้หลัก10มี7กับ5หลักหน่วยก็ มี7กับ5เราจับเลข2เข้าไปเลยครับ จะได้572ไปเลย <laughs> เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรก็ เอาเก็บไปเป็นการบ้านนะครับ ผมก็แค่คิดคร่าวๆนะครับ งวดวันที่16กันยานะครับ มาลุ้นกัน63นะครับ เพื่อนๆก็เก็บไปเป็นการบ้านนะครับ ผมคิดว่าเลข2มานะครับ ถ้าไม่2ก็8ประมาณนี้2ก็8หรือจะออก875 275ก็เป็นไปได้นะครับ น่าคิดมากนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับในวันพรุ่งนี้หรือมื้อลืนนี้นะครับไม่เกิน2วันนะครับจะสรุปให้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันฟรีนะครับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ